สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยแดดร้อนมากในบ้านนี้ร้อนจริงๆนะคะวันนี้เจ๊ก็ได้มาถึงฟาร์มของน้องปาล์มแล้วเรียบร้อยนะคะคือนี่เลยนะคะตอนนี้กำลังจะแยกพืชพันธุ์นะคะเพื่อนก็มาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะแล้วก็ใครที่รอติดตามอยู่ตอนนี้สวนกำลังจะเริ่มนะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศกำลังจะเริ่มปลูกแล้วนะคะเพื่อนกำลังแบบดูประคบประหงมกันอยู่นะคะตอนนี้ก็อากาศเมืองหนาวก็รู้อยู่นะคะเพื่อนอันนี้ก็มีเพื่อนๆชาวไทยของเรานะคะมาซื้อผักซื้อต้นกล้าไปปลูกเองนะคะเพื่อนแต่ว่าเจ๊เชื่อว่าพี่ๆเขาต้องแบบมาชมกันต่อแล้วก็มาดูผลงานของน้องเนาะก็เดี๋ยวเราจะแอบไปเปิดดูว่าน้องเขารักษาประคบประหงมกว่าจะได้ขนาดนี้กว่าจะได้สวนขนาดนี้นะคะเพื่อนก็ดูทางนี้อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เล็กๆที่น้องขยายพันธุ์ออกมาเนาะแล้วก็ยังมีแบบอีกเยอะนะคะเพื่อนถ้าใครสนใจก็สามารถมาเที่ยวมาชมแล้วก็มาอุดหนุนน้องได้นะคะที่นี่นะคะเพื่อนที่เอสซุงงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจ๊จะลงที่อยู่ไว้ข้างล่างคลิปให้นะคะเพื่อนแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันดูเลยว่าน้องปลูกอะไรบ้างนะคะช่วงนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะไปกันค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเราเริ่มจากอันนี้น้องก็ปลูกเริ่มปลูกมันฝรั่งนะคะอันนี้ใครสนใจก็มาติดต่อสอบถามน้องได้นะคะนี่ดูเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยการปลูกมันฝรั่งดูเขาเริ่มออกแล้วนะคะเพื่อนเริ่มออกมาแล้วดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะอากาศขึ้นขึ้นลงลงนะคะเพื่อนอันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะเข้าใจน้องด้วยเนาะเวลาเรามาเที่ยวชมอะไรเงี้ยก็ช่วยรักษาดูแลพืชพันธุ์ช่วยน้องด้วยเนาะนี่ดูพริกซะก่อนจ๊ะเอพริกจ๋านี่จะรีบออกไปไหนคะนี่โอ้ยเนาะ <laughs> ดูต้นนี้เดียวนะคะเพื่อนต้นนี้เดียวนะแต่ว่าออกผลแล้วนะคะเพื่อนนี่พริกออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจ๊เนี่ยต้องจัดการพริกที่ออกลูกออกดกไปอย่างเงี้ยไปสักต้นสองต้นนะคะเพื่อนนี่พริกนะคะเพื่อนสามารถติดตาติดต่อน้องมาได้แล้วก็จองพริกกันได้นะคะจองผักจองพันธุ์นะคะจองพืชพันธุ์จองต้นกล้านั่นเองนะคะเออนี่อันนี้คือ บัวหิมะค่ะเพื่อนๆบัวหิมะนะคะ นี่นะคะจองได้เลยนะคะก็ติดต่อสอบถามราคากับน้องได้เลยเนาะ เดี๋ยวเจ๊จะลงหน้าฝ่าย Facebook ให้เนาะ พริกพริกโอ้ เจ๊รู้สึกว่าสงสัยพริกเจ๊ต้องเอาออกเดี๋ยวนี้แล้วละค่ะ <laughs> เจ๊จะเอา เอ่อต้นกล้าที่ว่ามีลูกเรียบร้อยแล้วนะคะเจ๊ชอบแบบสำเร็จรูป <laughs> นี่ดู นี่ดูมะเขือ ดูมะเขือดูการจัดแต่งต้นไม้ต้นมะเขือของน้องนะคะน้องก็จะตัด ใบตัดกิ่งออกไปเพื่อเขาจะได้แตกแขนงออกมานะคะเพื่อนอันนี้ก็คือการดูแลของ น้องปาล์มนั่นเองนะคะประคบประหงมอย่างดีอันนี้ขนาด ปลูกผักเมืองหนาวนะคะเพื่อน น้องยังดูได้ขนาดนี้นะคะเพื่อนก็ มาติดตามและรับชมน้องได้นะคะอยู่ทาง เฟซบุ๊กก็ได้นะคะเดี๋ยวเจ๊จะลง ให้ดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เจ๊พาเพลินด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวจะพามา เดี๋ยวจะพามาอัปเดตบ่อยๆเลยค่ะนี่ดู นี่คือพริกนะคะต้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็น ตะไคร้นะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าน้องจะปลูกได้เยอะหรือเปล่าเนาะปีนี้เนาะ พยายามจะได้เป็นร้อยร้อยต้นไหมอ่ะ นี่ ดูการประคบประงม ตะไคร้เพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็คือปลูกข้ามปีมาเลยนะคะเพื่อนๆนี่ได้สวยขนาดนี้เชียว ใครอยากได้ก็จองนะคะแต่ว่าตะไคร้ต้องถามแม่ค้าก่อนนะคะไม่รู้แม่ค้าจะ ให้ อ่า จะขายออกไปหรือเปล่าเนาะ ติดต่อสอบถามน้องได้เลยค่ะ <laughs> นี่ ดูกระถินค่ะ กระถินกระถิน <laughs> นี่ มะเขือนะคะ อ้าวส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นต้นหอมผักชีนะคะเป็นโซนนี้เลยนะคะก็คือ ยาวไปนู่นเลยค่ะเพื่อนๆนู่นสุดสายตาไปนู่นเลยค่ะ เยอะมาก เยอะมากค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูอีกโซนหนึ่งโซนที่ว่าน้อง อ่าได้ลง คะน้าแล้วก็ เริ่มขยาย เริ่มขยายอ่ะมะเขือมะเขือเปราะแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ น้องก็ ปลูกพริกใส่กระถางนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ลอง มาชมกันได้เลยนะคะเพื่อนนี่นี่เลยนะคะ อันนี้ก็น้องเจ๊คิดว่าน้องจะปลูกไว้ขายแล้วค่ะแต่ว่าหล่อเลี้ยงให้ให้โตกว่านี้นะคะเพื่อนดูดู ดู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 มีดอกขึ้นแล้วเพื่อนมีดอก เนี่ยมีผลผลิตออกมาแล้วด้วยนะคะเพื่อนแหมมันดีงามมากๆเลยนะเพื่อนนะไม่เสียเที่ยว ที่เจมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่รอคอย ชมคนไทยหัวใจเกษตรที่ต่างแดนนะคะเพื่อนตอนนี้ก็ มาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะเพื่อนจ้า นี่ส่วนอันนี้คือ คือต้นข้าวโพดน้อง
หนูกิน
โดนหนูกินเหรอ
หนูหนูมันมากิน
โอ้ยหนูมากินดูสิเพื่อนๆข้าวโพดเนาะ โดนหนูกินน่าสงสารมากเลย โซนนั้นคือแตงเนาะดูดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้มาพามาดูตรงนี้ ดูพริก <laughs> นี่ดูพริก โอ้ยเนาะมีผลมีลูกออกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะ อลังการงานสร้างค่ะเนาะ ส่วนทางนี้ก็คือต้นกล้าของ แตงนั่นเองนะคะเพื่อนๆดู ดู ต้นใหญ่มากเพื่อนๆจ๋าดูนะคะต้นใหญ่ใบใหญ่มากนี่ ต้นแข็งแกร่งมากค่ะนี่เลยนะคะ โอ้ย สุด ดูนะคะ นี่คือตะไคร้นะคะ นี่คือสวนน้องปาล์มนะคะเพื่อนๆที่อยู่เอสซุงงานะคะอันนี้ก็คือ อ่า น้องสาวเจ๊เอง ไม่รู้มานั่งทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะตรงนี้ <laughs> มาแต่เช้ามืดเลยนะคะพี่น้องตั้งแต่สวนยังไม่เปิดนะคะเอ๊ะ เออแล้วก็ยังไม่กลับจะมาก่อนเพื่อนแล้วก็จะกลับทีหลังกันเสมอค่ะ <laughs> เนี่ยดู ข้าวโพดเพื่อนสวยมากดูนะ เนาะ อันนี้ก็เหมือนก็ปลูกไหนๆก็ปลูกแล้วน้องก็ปลูกแซมๆเข้าไปเนาะ ได้พืชได้ผลมาก็อ่ะขายบ้างกินเองบ้างนะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละค่ะ นี่ก็คืออ่าภูมิปัญญาไทยของเรานะคะเพื่อนๆก็ไม่น้อยหน้าชาติเอ่อชาติใดนะคะเพื่อนๆเนาะ แค่เราต้องลงมือทำนั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊พาไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ
เลยมาเอาไอ้
นี
โหระพามัน่นั่นเยอะโหระพามันไม่สวยเขาก็เลยไม่ขาย
เลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็คือน้องได้เก็บอ่า เก็บประคบประหงมกันขนาดนี้เลยนะคะคือคลุมกันความหนาวไว้นะคะอันนี้ก็คือแบบ ลงทุนสูงนะคะเพื่อนๆจะดูเนาะแล้วก็ถ้าใจไม่เอานะไม่ไม่ได้นะเพื่อนๆมันทำไม่ได้นะ เดี๋ยวแอบไปดูก่อนอ๋อเป็นนี่ แอบไปดูผัก อุ้ยนู่นไง นู่น นั่นคือ บัวหิมะค่ะเพื่อนๆแอบแอบแอบมาดูก่อนค่ะ <laughs> ต้องปิดไว้ให้น้องให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือแปลงที่น้องเอามะเขือเปราะแล้วก็แซมไปด้วย อ่า คะน้านั่นเองนะคะเพื่อนนี่คือต้นคะน้าเนาะแซมไปกับ มะเขือเปราะนะคะ นี่เลยค่ะ มันลงทุนลงเวลาเยอะมากนะคะเพื่อนกว่าจะได้ขนาดนี้เนาะ นี่เนาะ ก็ ที่เรามาเที่ยวมาชมมาอุดหนุนแม่ค้าก็อยากให้เข้าใจการลงทุนของแม่ค้าด้วยนะคะเพื่อนๆคะ แต่ สำหรับเจ้นะเพื่อนๆ เจ้นี่ มาแบบ <laughs> เต็มร้อยเลยแล้วก็มามาแบบ มาให้กำลังใจน้องแล้วก็มาดูการแบบ เอ่อการทำเกษตรของน้องอ่ะเพื่อนๆ คือ น้องก็จัดการ คนเดียวคุมคนเดียวนะแต่ก็มีสามีที่ว่าช่วยหนุนหลังคือคือการ ทำบ้านกระจกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแรงของ เขาทั้งสองนะคะแล้วก็มี ลูกน้อยที่ช่วย ช่วย ปลูกช่วยแยกต้นกล้าเนาะน่ารักมากเพื่อนๆเนาะมาเที่ยวชมกันเนอะเพื่อนๆนะจ๊ะ